จะหาแฟนต่างชาติทั้งที เสียเงิน เพื่อจ้างโค้ช เอเจนซี่ เพื่อให้เขาหาให้ เพราะเราอยากได้ฝอที่มีคุณภาพ ฝอที่โปรไฟล์ดี แบบนี้มีไหมคะ หลังจากที่ดูรายการโหนกระแสไปต้องขอบคุณนะคะ ที่ สาวๆ กล้าที่จะมาออก เพื่อเตือนทุกๆคนว่า ให้ระมัดระวัง ดีๆ เพราะว่าการที่จะหาคู่ ต่างชาติผ่านแอปหาคู่ หรือผ่านเอเจนซี่ผ่านบริษัท ผ่าน แม่สื่อแม่ชักเนี่ย มันการันตีไม่ได้ 100% นะคะว่าจะประสบผลสำเร็จ 100% ปุณิกาเป็นคนหนึ่งที่หาแฟนต่างชาติจนได้แต่งงานจากแอปหาคู่ เล่นเองเจ็บเองคุยเองสัมผัสเองทุกขั้นตอน เสียตังค์นะคะเสียตังค์ปุณิกาเสียตังค์เสียตังค์อยู่แค่ 1 ค่าอินเทอร์เน็ตเติมเงิน 2 เสียตังค์จริงๆเลยค่ะจนได้มาคือเข้าไปเล่นในแอปหาคู่แล้วอัปเกรดเลเวลไม่เล่นฟรีเล่นแบบเสียตังค์แต่เสียไม่มากนะคะ1เดือนอยู่ประมาณ 600-700 อยู่ประมาณนี้ นะคะแต่ถ้าเป็นรายปีก็หลักพันสองพัน เสียแค่นี้ค่ะ เสียแค่นี้เท่านี้ แต่ไม่ได้เสียหลักหมื่นหลักแสนเหมือนที่ในข่าวแน่นอน เพราะเรา ไม่ได้ให้ใครมาหาให้ บอกเลยนะคะว่าการันตีด้วยตัวเองเลยนะคะทุกคนสาวๆการันตีปุณิกาการันตีด้วยตัวเองเอาตัวเองยืนยัน ว่าแอปหาคู่สามารถหาสามี ต่างชาติได้จริงๆ หาผู้ชายโปรไฟล์ดีๆหมอทหารตำรวจเจ้าของธุรกิจ ได้จริงๆในแอปหาคู่ มีผู้ชายอยู่ในนั้นจริงๆผู้ชายเกรดพรีเมียมโปรไฟล์ดีๆหล่อ smart handsome มีเยอะมากในแอปหาคู่ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินนะคะทุกคน ออกมาเตือนภัยและต้องขอบคุณสาวๆที่ออกในโหนกระแสที่เขากล้าออกมาเป็นวิทยาทานให้กับสาวๆทุกๆคนได้พินิจพิจารณาดู การที่จะมีสามีมีแฟนต่างชาติ มีเนื้อคู่ทั้งที หาเอง แนะนำหาเอง ไม่เสียใจ ไม่เจ็บใจ ไม่เสียตังค์ด้วย ไม่เสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าเรามีเงินแล้วคุณอยากเสียตังค์ แนะนำเลยว่าให้ไปโรงเรียนคอร์สให้ไปศึกษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพิ่ม จะเป็นการดีที่สุด แล้วพอคุณได้ภาษาแล้ว บอกเลยว่าฝรั่งจะมาเอง ยิ่งถ้าเราคุยในแอปหาคู่นะคะ เราคุยกับหนุ่มๆเยอะมากแล้ว ภาษาอังกฤษเราคล่องแล้ว call video call แล้วสามารถ speak English กับเขาได้แล้วเนี่ย หนุ่มๆวิ่งตามเราเยอะมาก หรือถ้าคุณไม่อยากเล่นในแอปหาคู่ คุณไปสถานที่ท่องเที่ยว high class เกรดดี คุณไปที่ที่ฝรั่งมาเที่ยวเยอะๆ ที่นั่นก็สามารถหาคู่ได้เช่นกัน และแถมเกรดพรีเมียมด้วย เราต้องมีสติ ตื่นรู้ทุกครั้ง เงินในกระเป๋าของเรา ไม่มีใครเอาไปได้แม้แต่สแกมเมอร์ ถ้าเราไม่ยินยอมพร้อมใจจะโอนไปให้เขา เงินในบัญชีของเราในแอปธนาคารของเราไม่สามารถเอาไปได้ถ้าเราไม่กดรหัสเพื่อที่จะส่งเงินให้เขา เพราะฉะนั้นสาวๆ ด้วยความห่วงใยสาวไทยทุกคนตั้งใจกับคุณสามีคุณโจนะคะ แล้วว่าเราจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่ออย่างน้อยๆก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้สาวไทยหนุ่มฝรั่ง ได้เรียนรู้วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันและให้ความรู้กับสาวๆทุกคนเพื่อเป็นสื่อกลางให้ทุกๆคนไม่โดนหลอก แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเจอผู้หญิงไทยก็เจอผู้ชายฝรั่งที่ดี ผู้ชายฝรั่งก็เจอสาวไทยที่ดี เรายอมเป็นตัวกลางนะคะ ที่จะออกมาคุยแบบเนี้ย ออกมาสื่อสารแบบเนี้ยเตือนสติทุกๆคน โลกความเป็นจริงมันมีสวยงามค่ะ ไม่ใช่มีอะไรที่โหดร้ายเสมอไป แต่แค่เรามีสติเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเคสแบบนี้อย่านะคะ ถึงจะมีบริษัทหาคู่แบบนี้จริงๆ ก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะเจอ 99.99% หรือถ้าเจออาจจะไม่ใช่คู่เราก็ได้ เพราะเราให้คนอื่นหาให้เรา เราต้องหาด้วยตัวเราเองนะคะทุกคน สู้ๆในเมื่อเราตั้งใจจะมีแฟนต่างชาติแล้ว ตั้งใจด้วยจริงว่าเราจะมีถึงขั้นยอมเสียตังค์แล้ว เพราะฉะนั้นดีกว่าไปเสียตังค์เรามาพัฒนาตัวเอง รักตัวเอง คุยเอง เรียนรู้เองดีกว่านะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ ปุณิกาจะมีสาระดีๆ มีเรื่องดีๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆมาบอกจากคุณสามีด้วยนะคะ จากอเมริกาด้วย ก็จะเอาเรื่องต่างๆ หนุ่มๆต่างชาติมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เราจะได้เอาไปเรียนรู้ แล้วก็เพื่อที่จะเจอหนุ่มๆที่มีคุณภาพนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ